สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันนะคะกับเอก้านะคะในช่วงของชี้ช่องรวย Live นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเจอกันกับน้องเอก้าแบบนี้นะคะรับรองว่ามีเรื่องราวดีๆเนี่ยในการทำธุรกิจมาฝากเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนนะคะ ในวันนี้เนี่ยใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ เพราะว่าหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้ประกอบการ SME นะคะที่กำลังจะขยายธุรกิจ ขยายสาขาหรือว่าทำเป็นแฟรนไชส์วันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันแบบหมดเปลือกเลยว่าอะไรคือปัญหาเนี่ยที่ทำให้ธุรกิจพังทำให้ธุรกิจเนี่ยไปต่อไม่ได้ทำให้ธุรกิจเนี่ยไม่รอดปัญหาคืออะไร เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันแบบสดๆ โดยกูรูของเราในวันนี้นะคะ ในชี้ช่องรวย Live ของเรา ต้องบอกว่าการจะทำธุรกิจอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยการเลือกธุรกิจเนี่ยว่ายากแล้ว แต่การลงมือทำเนี่ยยากกว่า สิ่งที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยยากกว่าการลงมือทำคือเรื่องของการทำให้ประสบความสำเร็จ หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าบางคนเนี่ย ทำร้านอาหารนะ ขายดิบขายดีเปิดร้านแรกเนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่พอวันหนึ่งเนี่ยจะขยายสาขาไปไม่รอด ปัจจัยนี้มาจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรที่ทำให้เราไปไม่รอดเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสดีๆ มากๆเลยนะคะ ที่จะได้มาพูดคุยกันแบบสดๆนะคะ กับดร.วิชัยเจริญธรรมานนท์นะคะ อาจารย์ผู้คร่ำหวอดในวงการแฟรนไชส์แล้วก็ chain store นะคะ แล้วก็ธุรกิจสาขาเนี่ยมากกว่า 30 ปี แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับแบรนด์ชั้นนำนะคะ แถวหน้าของประเทศไทย บอกเลยนะคะว่าธุรกิจแวดวงแฟรนไชส์เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักดร.วิชัยวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านที่จะมาพูดคุย แล้วก็เจาะลึกประเด็นนี้กันแบบสดๆใน Live ในชี้ช่องรวยนี้ และตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่กับเราแล้ว อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้เป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ที่จะได้พูดคุยกับอาจารย์กันแบบสดๆ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าปัญหาอะไรที่ทำให้ธุรกิจเนี่ยไม่รอดทำให้ธุรกิจไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวไอ้น้องเอก้าเนี่ยขอเข้าประเด็นเลยนะคะ อาจารย์ขาว่าอย่างสมมุติเนี่ยบางคนบอกว่าเปิดร้านมาเนี่ยประสบความสำเร็จนะ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า พอวันหนึ่งจะขยายสาขา วันหนึ่งจะทำเป็นแฟรนไชส์ทำไมบางรายเกิด บางรายไปต่อไม่ได้ทำกับปัจจัยเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะอาจารย์ขา
ก็อยากจะเรียนว่ามีหลายปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยที่เราเจอกันก็คือ ร้านที่จะเปิดเป็นเชนมันเกิดการแข่งขัน และแข่งขันถ้าเราไปอยู่สำคัญคือ
ค่ะ
location ที่เราไปนะครับ ถ้าเราไปแล้วเจ้าเก่าเขามีอยู่ เราจะทำไงที่จะไปแข่งกับเขา หรือไปแชร์ยอดขายกับเขา ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งคนที่เข้าไปเปิดใหม่เนี่ยจะไม่พยายามดูว่าร้านเก่าเขาทำอะไร แล้วทำอะไรตั้งแต่แตกต่างหรือทำให้ดีกว่า มันมี3ส่วนนะครับ เราเรียกว่า ถ้าเบื่อ เราไป location ใหม่ไม่ first ไม่ first คือสินค้าเราไม่ใช่คนแรก มีคนทำอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่คนแรกเราก็ต้องทำให้มัน
อืม
best best คือดีกว่าเขา ดีกว่าที่เขามีอยู่3-4เจ้า
ค่ะ
สมมติว่าเขามีร้านสุกี้อยู่ แต่เราเข้าไปเนี่ยจะไปขายสุกี้ด้วยกันกับเขาเนี่ย ถ้าเราไม่ดีกว่าเขาไม่ best เราก็จะไปไม่ได้อยู่ไม่ได้ อันสุดท้ายถ้าเรารู้ว่าเราไม่ใช่
อืม
first เราไม่ใช่ best มีทางเดียวคือ differentiate
ต้องแตกต่าง
สามตัวนี้คือแตกต่างเลยครับคือหนีจากเขาไปเลยเขาสุกี้แบบไหนเขาเป็นบุฟเฟ่เราอาจจะเป็นบุฟเฟ่อาจจะทำเป็นอาหารเป็นเซต หรือว่าเขาขายบุฟเฟ่ธรรมดาเราขายบุฟเฟ่ซีฟู้ด
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับมันต้องปัจจัยตัวนี้ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองที่เวลาเราขยายแล้ว ลักษณะของการขยาย chain restaurant เนี่ยเขาต้องการมุ่งเซิร์ฟ ร้านในท้องถิ่น ร้านในท้องถิ่นต่างๆเนี่ย เราไปไม่ถึง เราอาจจะขายแฟรนไชส์เพื่อให้คนอื่นลงทุน
ค่ะ
แต่เราต้อง support ช่วงหลัง แน่นอนถ้าทำลักษณะนี้อาจจะกำไรน้อย
อืม
ต้องทำใจว่า มันไม่เหมือนเราเปิดเอง
ค่ะ
เราเปิดเองจะกำไรเยอะ แต่ถ้าเราเปิดโดยที่แฟรนไชส์เนื่องจาก แต่ข้อดีก็คือเราไม่ต้องลงทุนนะครับ ไม่ต้องลงทุนแต่ว่าต้อง support ทุกอย่างให้พร้อม นี่คือปัญหาของแฟรนไชส์ในประเทศไทย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนี้มองแต่รายได้
ค่ะ
แต่ไม่คิดว่าลักษณะแล้วเราเอาแบรนด์ไปขายนะครับ จริงๆแล้วคือการขายแบรนด์ แบรนด์เราอยู่ในที่เราดัง สมมติว่า ผมขอยกตัวอย่างแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อแบรนด์ในเยาวราช เป็นจุดเดิมนะครับ
นะคะ
จุดเดิมก็ขายดีมากเลย ขายอยู่ท่าน้ำราชวงศ์ขายดีมาก วันหนึ่งเขาคิดระบบแฟรนไชส์แต่ว่า
อืม
ขยายเองไม่ แค่ไปดูงานต่างประเทศพบกลับมาแล้วคิดเองทำเอง ปรากฏว่าพอออกนอกเยาวราชพบไปไม่รอด ไปไม่รอดหนึ่งคือคุณภาพ
อืม
ความสม่ำเสมอแน่นอนของแบรนด์ตรงนั้นนะครับ ในที่สุดแล้วมันก็คือdestroy brand หรือทำลายแบรนด์ของตัวเองในระยะยาว ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับหนึ่ง location สองความสม่ำเสมอแน่นอนในด้านของสินค้า
อืม
อันที่สามก็คือ การบริการซึ่งไม่สามารถบริการลูกค้าได้เหมือนกับที่เยาวราช แต่เยาวราชต่างกันนะครับ
อืม
เยาวราชคือคุณทุกคนรู้ว่าเป็นแหล่งอร่อย คนก็จะมุ่งไปอร่อยแล้วมันมีความคือเขาเรียกอะไรมั่นใจต่อ product อยู่แล้ว แล้วไปที่ถิ่นกำเนิดนะเขาจะกินแล้วรู้สึกว่าไอ้ emotion มันไปละว่าต้องอร่อยมันกินยังไงก็ ต่อให้ อร่อยลดลงนิดนึงความรู้สึกลูกค้าก็ยังอร่อย แต่พอมาออกที่อื่นพบขยายแฟรนไชส์ขยายจุดไปที่อื่นพบ ความรู้สึกลูกค้าไม่ใช่นั่งกินในเยาวราชนะครับ นั่งกินว่าไอ้
ค่ะ
product อร่อยมานั่นคือ emotion และความรู้สึกที่แท้จริงของลูกค้า นี่คือระบบที่คนที่จะทำแฟรนไชส์ต้องคิดตรงนี้ก่อน
อืม
เครดิตอันนี้คือเครดิตให้เครดิตตั้งแต่แบรนด์เดิมดั้งเดิมที่อยู่ที่เยาวราช
อืม
ทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมดครับว่าไปกินร้าน
ค่ะ
original ดีอร่อย แต่พอขยายสาขาปุ๊บ ทุกอย่างมันตก ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
สุดท้ายคือการระบบการบริหาร
อืม
บางทีคนละระบบ ทุกอย่างงานระบบแฟรนไชส์นี่ต้องบริหารโดยระบบเดียว one system only เลยครับ
อืม
ต้องระบบเดียวทำเหมือนกับร้านที่ original จะหยวนหยวนไม่ได้ หยวนหยวนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันไกลจากร้านเราก็ทำมันง่ายๆ
ค่ะ
แล้วยิ่งไปเปิดไกลอย่างเช่นกรุงเทพแล้วไปเชียงใหม่เลยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะพลาดเพราะมันห่างไกล
อืม
ขยายสาขาต้องขยายจากใกล้ๆในกรุงเทพก่อนแล้วก็ขยายต่อๆมา ตัวนี้คือปัจจัยครับ
อืม
ปัจจัยหลักที่ทำให้
ค่ะ
แบรนด์เขาตกในระยะยาว
อืม
ครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างสมมุติว่าบางธุรกิจเนี่ยมันจำเป็นต้องขยายแล้วถ้ามันต้องทำยังไงคะอาจารย์คะ
อย่างแรกนะผมแนะนำเลยคือเราในต่างประเทศน่ะจะมี3 step step แรกนี่เริ่มจาก
ค่ะ
SME แล้วขายดี ขายดีแต่เรามองแล้วว่าฐานลูกค้าเราเยอะขนาดไหน
อืม
แต่นี้เราก็มาดูฐานลูกค้าฐานลูกค้าเรามีแล้วเนี่ยขยายไปสาขา2ฐานลูกค้ายังคงมั่นคงไหม
ค่ะ
แล้วอย่าลืมสร้างแบรนด์ สาขา2นี่อย่างเช่นเรามีร้านที่เยาวราชมีลูกค้า10,000 คนต่อเดือนตกเฉลี่ยแล้ววันละ300กว่าคนที่มากินเรา
ค่ะ
แต่พอ2สาขาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่300ละมันต้องเป็นวันละ600ตรงนี้ต้องสร้างแบรนด์ยังไง
อืม ค่ะ อืม
เราเรียกว่า customer base customer base ต้องกว้างพอใหญ่พอที่เราจะขยายสาขา
อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าเราขยายปุ๊บลูกค้าแฟนพันธุ์แท้ก็จะบอกต่อแล้วเราก็สาขา2เราก็จะได้วันละ600คนถ้าเราเปิด3สาขาเราก็จะได้ลูกค้าวันละ900คน นี่เป็นการสร้างแบรนด์นะครับการสร้างแบรนด์โดยขยายสาขาจะดีกว่าทุกอย่างดีกว่าแม้กระทั่ง
ค่ะ
โฆษณาทีวี
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ มิติใหม่ที่สหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าเปรียบลูกค้าไม่ได้ลูกค้าเป็นพระเจ้าไม่ใช่ลูกค้าเป็นนายจ้างไม่ใช่ลูกค้าคือคนที่มีบุญคุณต่อเราไม่ใช่แค่นั้นแล้วเขาทำว่าเปรียบลูกค้าเป็นเหมือนกับ brand ambassador
อืม
ถ้าจะเป็น brand ambassador ได้ลูกค้าต้องเต็มใจและรักแบรนด์เราจริงๆแล้วไปพูดต่อบอกต่อบอกต่อว่าร้านนี้อร่อยอย่างนี้ดีประกาศสรรพคุณให้เสร็จเลยในที่สุดแล้วเขาสร้างแบรนด์ให้กับเรา
อืม
แต่เราต้อง
อืม
take care เขาให้เหมือนกับร้านแรก เขาเปรียบว่า ลูกค้าที่เข้ามาเหมือนกับเราให้เครดิตเขาคนละหนึ่งเล่ม เขาก็จะจดทุกครั้งที่มาใช้บริการเราแล้วก็จะบันทึกลงในเครดิตตรงนั้นน่ะมันเป็นเครดิตเมื่อเขาสะสมเยอะๆมันจะแข็งแกร่งมากแล้วเขาบอกต่อในที่สุดแบรนด์ตรงนี้ จะสร้างด้วยปากของคน มันก็คือ
ค่ะ
ทุกคนทำให้ ลูกค้าทุกคนเป็น brand ambassador ให้กับเรา แล้วแบรนด์เราก็จะติดตลาด ตรงนี้เป็นสิ่งที่นอกตำราทั่วไปนิดนึงนะครับ
อืม
ผมอาจจะไม่ใช้ marketing 100%แต่คนที่เป็น
ค่ะ
marketer ในระดับโลกเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าเขาขยายแบรนด์ขยายลูกค้าฐานลูกค้าด้วย operation
อืม
ด้วยลักษณะการบริการที่ดี ความสม่ำเสมอแน่นอนให้ลูกค้าได้เข้าใจครับ
อืมค่ะหลังจากที่สร้างแบรนด์ต่อ
ตรงนี้ฟังดูง่ายแต่ไม่ง่ายไม่ง่าย ครับ
ค่ะอาจารย์สร้างแบรนด์เสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อคะขั้นตอนต่อไป
สร้างแบรนด์เสร็จตรงนี้ครับพอลูกค้าฐานลูกค้าได้แล้ว ทีเนี้ยเราจะขยายสาขาก็ได้แบบเลือกแบบไหน ถ้าเราขยายแบบ chain chain คือเน้นการบริหารเหมือนกับที่ปัจจุบันนี้ว่าการ์ดตกไม่ได้
ค่ะ
ร้านอาหารเราก็เหมือนกันการ์ดตกไม่ได้ ผู้บริหารจะต้องเข้มแข็ง แล้วสิ่งหนึ่งที่ SME ของเราไม่ค่อยทำก็คือ เราไม่ค่อยสร้างคน
ค่ะ
ผม เคยทำสำรวจจาก องค์กรบางองค์กรนะครับ
ค่ะ
SME จะไม่มี training จะไม่มีแผนก training อยู่ในออฟฟิศ
อืม
อยู่ใน SME เลยครับ น้อยมาก น้อยมากน้อยมาก แต่มีเทรนเนอร์มีไหมมี แต่ระบบ
ค่ะ
training อ่ะเขาไม่ได้นำมาพัฒนาคน มีบ้างนะครับ ไม่เยอะนะครับ ผมยืนยัน ทีนี้ถ้าเราพัฒนาคนคนคือหัวใจ
ค่ะ
คนระบบแล้วก็หลักการบริหาร 3 ตัวเนี้ยผมอยากจะฝากว่าเป็น key ของ นักธุรกิจSME ทุกคน ถ้าจะก้าวขึ้นไป step 2คือก้าวมาเป็น chain
ค่ะ
แต่ chain เนี่ยเราขยายสาขาเองวันหนึ่งเนี่ยทุนเราไม่ยาว มันอาจจะ ไม่พอ ถ้าทุนไม่พอแต่เราต้องการขยายให้มันโตอีก
ค่ะ
คือเราเรียกว่าโตแล้วแตกแตกก็เป็นรายย่อย พอรายย่อยรวมกันมันก็กลับมาโต
ค่ะ
นะครับ ร้านหนึ่งตรงนี้มันเหมาะกับ SME ที่ SME จะเป็นก้าวเดียวที่ถ้าไม่ใช่ระบบ chain กับแฟรนไชส์มันโอกาสโตเหมือนกับแบรนด์ใหญ่ไม่ได้ ต้องหลายๆแบรนด์หลายๆสาขารวมกัน
อืม
แล้วมันแตกแล้วโต
ค่ะ
พอโตแล้วแตกมันก็กลับมารวมกัน ก็แบรนด์เราจะใหญ่มีสาขาเยอะ ตอนนี้
ค่ะ
ที่เมืองนอกอย่างตลาดหลักทรัพย์หลายแห่งนะครับเขาวัดความเติบโตของแบรนด์จากสาขาที่มีอยู่ แม้กระทั่งแบรนด์ใหญ่ๆ
ค่ะ
ในโลกก็ใช้สาขาเป็นตัววัดความเติบโต ของแบรนด์ครับ
ค่ะ อืมก็สรุปขั้นตอนในการทำธุรกิจนะคะก็ต้องเป็นเรื่องของ product ว่าต้องเป็นเจ้าแรกถ้าเราเป็นเจ้าแรกไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องทำให้ดีกว่าเจ้าแรกแล้วก็ทำให้มันแตกต่างถูกไหมคะอาจารย์คะ
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่ะ ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนติดเราติดแบรนด์ติดสินค้าติดในธุรกิจของเราอย่างนี้ถูกไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
อืมค่ะแล้วเรื่องของ
ตัวนี้เมืองนอกก็จะเน้นตรง location ครับเชิญครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ในเรื่อง
ต่อมาคือเรื่องระบบนะครับ
ระบบค่ะอาจารย์
ครับ เชิญครับ ระบบเนี่ยมันมีระบบใหญ่ๆอยู่หลายระบบรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยแตกเป็นระบบย่อยผมเอาระบบ อย่างแรกเลยนะระบบการดูแลสินค้า ระบบการผลิตสินค้าระบบการบริการ3ส่วนตัวนี้สำคัญมากครับว่า ต้องสร้างระบบกันทำไมถึงสร้างระบบระบบแปลว่าการทำอะไรที่ต่อเนื่องและที่สุดแล้วมันเป็น automatic ระบบนี้ผมขอเข้ามาผูกกับคำว่าทีมเวิร์กนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทีมเวิร์กเนี่ยอย่างแรกเลยต้อง
ค่ะ
work เป็นทีม work เป็นทีมคือทุกคนที่มีภาระหน้าที่แตกต่างกันแต่ต้องรู้หน้าที่และความรับผิดชอบของตัวเอง เมื่อ work เป็นทีมได้แล้วรวมตัวกันก็จะเป็นทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กเนี่ยนะครับจะสร้างระบบ คือขอให้เริ่มต้นจาก1 1ไป1ก็จะไปหา2 2ไปหา3 3ไปหา4พอมาครบวงจรมันก็จะเป็นระบบ พอระบบเสร็จแล้วสิ่งที่จะสร้างระบบอีกรอบหนึ่งครอบคลุมอีกรอบคือ culture คือวัฒนธรรม
ค่ะ อืม
ผมขอยกตัวอย่างแบรนด์ระดับโลกนะครับ แบรนด์ระดับโลกเนี่ยเขาเอาระบบเนี่ยเข้าไปซึมอยู่ในวัฒนธรรมขององค์กร แล้วทุกคนเข้ามาก็จะรู้ว่าองค์กรเนี่ย
ค่ะ
ถือ QSC สมมติผมยกตัวอย่างที่เราใช้กันเยอะ QSC คือ Quality of Product หรือ Quality of แล้วก็ Quality of Service แล้วก็ Cleanliness QSC นะครับ
ค่ะอาจารย์
Cleanliness ในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าความสะอาด แต่เป็นเรื่องความปลอดภัยในอาหารซึ่งสำคัญมากนะครับ เมืองนอกก็จะดูความสำคัญของลูกค้าเข้ามารับประทานแล้วไม่ติดเชื้อ เป็นปลอดเชื้อไม่มีเชื้อโรคแบรนด์มันก็จะเดินได้แต่วันใดที่ไม่ระมัดระวังติดเชื้อพบแบรนด์ล่มเลยนะครับตัว C นี่เป็นตัวที่สำคัญมากฉะนั้นการ์ดตกไม่ได้เหมือนกัน การ์ดตกไม่ได้ฉะนั้นระบบที่สร้างไว้เนี่ยต้องให้
ค่ะ
คนที่จะทำให้ระบบมันอยู่ได้เข้มแข็งก็คือเราต้องมีผู้ตรวจสอบ ในระบบที่ใครมาเรียนกับเรานะครับผมขอแนะนำว่าสิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีคนสอนในประเทศไทยคือระบบการดูแลรีสอร์ทแบบ chain หรือแฟรนไชส์จะใกล้ๆกันคนที่ดูแลระบบ
ค่ะ
chain เราต้องมีผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการแล้วผู้จัดการลงมาผู้ช่วยเขาก็คือผู้จัดการฝ่ายผู้จัดการเขต แล้วก็ผู้จัดการสาขา3ตัวนี้ครับท่านต้องทำให้เชื่อมเป็นอันเดียวกันเลยครับและพูดภาษาเดียวกันพูดเหมือนกันเรามองตารู้ว่าระบบเราอ่อนนะถ้าร้านไหนมีปัญหามีการ
ค่ะ
complain จากลูกค้า เขาจะรู้เลยว่ามันระบบมันไปขัดข้องตรงไหนจะแก้อย่างไร
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับฉะนั้นมาเรียนกับเราเราก็จะมีระบบสอนวิชา area ตรงนี้ผมยืนยันว่ามีอยู่ไม่กี่แห่งในประเทศไทยมีอยู่ประมาณไม่เกิน
อืม
2-3 แบรนด์ที่สอนได้ แล้วก็ตรงนี้ Public ผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมมาสอน Public ที่ออกนอกแบรนด์นะครับพอผมเกษียณผมก็คิดว่าจะอยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้ให้กับ SME ของเราบ้านเราเนี่ยยังต้องอาศัยตรงนี้อยู่มากจะขยายนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยก็คือกำลังจะโยงเข้าเรื่องของหลักสูตรที่กำลังจะเปิดสอนกับหลักสูตรที่ชื่อว่า Chain Store Management and Franchise System ซึ่งหลักสูตรนี้อาจารย์ค่ะนอกจากเรื่องของระบบต่างๆที่เราจะสอนแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอะไรที่จะสอนผู้ประกอบการในการทำธุรกิจอีกบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ อย่างที่สุดที่เกิดกับผมขอเอา pain point ของ SME มาพูดหน่อยนะครับ pain point ของ
ค่ะ
SME เนี่ยที่ต่างก็คือตอนที่เป็นร้านเดียวก็บริหารแบบร้านเดียว บริหารแบบทั่วไป ขึ้นมาเป็น chain ก็ยังบริหารเหมือนเดิม คิดว่าแค่เพิ่มสาขา
ค่ะ อืม
พอขึ้นมาจะพอจะขายแฟรนไชส์ก็ยังบริหารเหมือนเดิม แต่ความจริงสามอันนี้ต่างกันฟ้ากับดินเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่างกันมาก ต่างกันตั้งแต่ เมื่อเป็นร้านเดียว ฉะนั้นเจ้าของหรือเถ้าแก่คุมเองได้
อืม
แต่พอเป็น
ค่ะ
chain ต้องหามืออาชีพที่เข้ามาช่วยดูแล
อืม
แล้วก็ส่งหน้าที่การดูแลร้านให้กับมืออาชีพหรือคนนอกนะครับ ถ้าคนที่เป็นเถ้าแก่หรือเจ้าของต้องถอยหลังลงมา ดูระบบบริหารในออฟฟิศ
ค่ะ
ส่วนสาขานั้นจะให้มืออาชีพ เราจะเรียกกันในนามว่า Operation Manager นะครับ Operation Manager เนี่ยจะเป็นคนที่
ค่ะ
ดูแลสาขาเน้นสาขาอย่างเดียว แล้วก็จะบริหารงานด้วยเอกเทศ คือ
อืม
เราเข้าไปตรวจสอบได้ แต่พยายามอย่าเข้าไปยุ่งในรายละเอียดของการบริหารของ Operation แต่ไปตรวจสอบ
อืม
Audit ได้ Audit แล้วก็มาแก้ปัญหากัน ตัวนี้ครับผมอยากจะให้องค์กรต่างๆที่ถ้าอยากจะโตนะครับ
อืม
มันต้องเริ่มแต่พัฒนาองค์กร องค์กรทำเป็นระบบ
อืม
chain ก่อน ถ้า chain เสร็จแล้วก็มาแฟรนไชส์แฟรนไชส์นี่ยากเลยครับ เพราะว่าระบบแฟรนไชส์เนี่ย
ค่ะ
คนที่มาอยู่กับเราไม่ใช่ลูกน้องเรานะครับ เป็น
อืม
นอก แต่เขาจ่ายค่าธรรมเนียม จ่ายค่าเช่าแบรนด์
อืม
จ่ายค่าวิชาให้กับเรา ตรงเนี้ยคนที่จะทำแฟรนไชส์จะต้องขึ้นมาอีก step หนึ่งฉะนั้นพอมาเรียนกับเรา ผมก็จะแนะนำว่า เอ๊ะ ถ้าเบื่อเตรียมตัวยังไงเพื่อจะไปเป็นเตรียมตัวที่จะรวยนะครับ อยากรวยต้องเตรียมตัวก่อน จะรวยทีเดียวไม่ได้
อืม
มาทำ chain chain เสร็จปุ๊บพอเข้าระบบแฟรนไชส์ปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องใช้ทีมงานเพิ่มอีกทีมหนึ่งแล้วก็เพิ่มทักษะในการดูแลร้าน แล้วแฟรนไชส์เขาก็จะได้กำไรจากสิ่งที่เรากำไรฉะนั้นเราต้องมีsuccess
อืม
story ให้กับเขาว่า เอ๊ะ ประสบการณ์ของเรา เราผ่านตรงนี้มา แล้วทำยังไงที่ถึงจะได้กำไร และถ้ากำไรของเขาน่ะก็มาแชร์ให้กับเรา แชร์ให้กับเราเป็นแฟรนไชส์ซอร์บางส่วน
อืม
ฉะนั้นแต่ถ้าเราจะได้กำไรเยอะ
ค่ะ
มันอาจจะต้องขายแฟรนไชส์เยอะๆ แฟรนไชส์แต่ละเจ้า
อืม
และสิ่งหนึ่งที่ผมเน้นเลยว่า ถ้าแฟรนไชส์ช่วยเรา ลูกค้าที่เข้ามาก็ยังเป็นลูกค้าของเรา เพราะว่าลูกค้ามาเพราะแบรนด์เรา
อืม
แบรนด์เราเป็นสื่อสารกับลูกค้า
ค่ะ
ฉะนั้นยังไงก็ยังคือลูกค้าของเรา แต่แฟรนไชส์ซีก็มาร่วมแบ่งกำไรกับเรา เราสร้างธุรกิจให้กับเขา
ค่ะ
แล้วก็เขาก็มาแบ่งกำไรโดยอาศัยมาเช่าแบรนด์ของเราเติบโต มาเช่าแบรนด์ของเราทำธุรกิจทำกำไร ต้องให้มองอย่างนี้นะครับ มองให้เป็น partner แล้วก็มันก็จะไปได้ โดยภาพรวมจะเป็นอย่างนี้ครับ
คือหลักสูตรนี้เนี่ยเราจะสอนทั้งหมดเลย แล้วหลักสูตรนี้อาจารย์คะเหมาะกับธุรกิจประเภทไหนบ้างคะอาจารย์
ที่จริงแล้วหลักๆที่แฟรนไชส์ที่ success กันนะก็คือแฟรนไชส์แบบค้าปลีก แล้วก็แฟรนไชส์แบบร้านอาหาร
ค่ะ
นะครับจะมีบ้างกับแฟรนไชส์ที่เป็นลักษณะ
ค่ะ
ถ่ายทอดองค์ความรู้และถ่ายทอดหลักการในการทำเช่นโรงเรียนกวดวิชาร้านที่ใช้ทักษะร้านทำผม ร้านที่
ค่ะ
ใช้แรงงานอย่างนี้ครับแต่เราตรงนั้นอ่ะมันจะไม่แม่นคงเหมือนกับร้านอาหารในแฟรนไชส์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นร้านอาหารนะครับ แฟรนไชส์ที่
ค่ะ
success นะครับผมหมายถึงที่ประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่งเป็นร้านอาหารแล้วก็อย่างน้อย
ค่ะ
30-40% เป็นร้านค้าปลีก ฉะนั้นแต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับจะไฮไลท์ต่างกันร้านอาหารเนี่ยก็จะเน้นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารที่ผลิตยากสุดนะเพราะว่าต้องผลิตอาหารยกเว้นอาหารสำเร็จรูป
ค่ะ
อาหารสำเร็จรูปก็จะมีความต้องการระดับหนึ่ง แล้วก็ร้านค้าปลีกร้านค้าปลีกก็จะไม่เน้น
อืม
ตรงผลิตอาหารเพราะว่าแบรนด์ทุกแบรนด์มีเข้ามาขายในร้านนึกถึง 7-Eleven เราครับ
ค่ะ
7-Eleven ทุกอย่างแบรนด์ทุกแบรนด์ เขามีชื่ออยู่แล้วลูกค้าเข้ามาหยิบได้เลยโดยไม่ต้องคิด แต่พอร้านอาหารปุ๊บเราต้องมาผลิตแบรนด์ต้องมาผลิตอาหารเองตัวนี้คือความยากที่จะทำให้มันมาตรฐานเท่ากันตลอด
อืม
มันไม่ง่ายเลยครับ
อืม
ส่วนแบรนด์ที่ ใช้ทักษะอย่างเช่นร้านทำผม ก็ต้องเข้มทั้งร้านทำผมพนักงานทุกคนต้องได้รับข้อมูลที่ดีถ้าซอยผม
ค่ะ
ลูกค้ามาซอย10คนใช้คนงานคนนี้คนเดียวช่างคนนี้คนเดียวต้องทำให้มาตรฐานตัวนี้ก็จะยากสุด สำหรับทักษะที่เป็นแฟรนไชส์
ค่ะ
เมืองนอกก็ยัง work นะครับยังทำได้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะอยากให้อาจารย์บอกถึงจุดเด่นของหลักสูตรนี้สักนิดนึงค่ะสำหรับ Chain Store Management and Franchise System ว่าหลักสูตรนี้ของเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
จุดเด่นของเราไม่ผมคิดว่าจะไม่ได้สอนแค่ เป็น knowledge base นะครับผมจะสอน how to ด้วย คือสอน knowledge base ฟังแล้วกลับบ้านไป
ค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาจำไม่ได้แล้วว่าเรียนอะไรบ้างว่าผู้สอน อาจารย์ผู้สอนพูดอะไรไปบ้างแต่ถ้าเผื่อเป็น
ค่ะ
how to เราจะสอนว่าต้องทำยังไงแล้วก็จะมีการให้
อืม
workshop มีการให้การบ้าน รวมถึง
ค่ะ
manual เนี่ยมี format ให้แต่ผมยืนยันว่าไปทำแล้วมันก็จะไม่ได้ระบบแบบ
ค่ะ
100% เราก็จะสอนทำ
อืม
manual ผมจะสอนด้วยตัวเองเลยครับเพราะว่า manual เนี่ยเป็นหัวใจของทุกอย่าง
อืม
training ต้องอาศัย manual เป็นสื่อกลาง
ค่ะ อืม
จะใช้ปากเปล่าจะตำนานพูดว่าเขาก็จะแล้วก็พูดเรื่อยๆมันก็จะพลาด
อืม
สื่อสารด้วยวาจาเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนจากความรู้สึก ของผู้ส่งแล้วก็ผู้รับ ข้อมูลมันก็จะค่อยๆแต่ตำราปุ๊บมันก็อยู่ตรงนั้นจะ นอกตำรามันก็จะไม่เยอะครับอยู่ในตำราก็จะเป็นอ้างอิงได้ด้วยฉะนั้น manual คือสื่อสารสื่อกลางสำหรับการพัฒนาคนและคนก็เป็นหัวใจของธุรกิจ
อืม
chain กับธุรกิจแฟรนไชส์หรือเกือบแทบทุกธุรกิจเลยครับจะต้องใช้คนฉะนั้นคนเนี่ย
อืม
จะถูกฝึกทักษะตลอดเวลาถึงแม้ฝึกแล้วก็ต้องมาเคาะสนิมบางครั้ง6 เดือนปีหนึ่ง มาดูแล้วมาตรฐานหย่อนไปหรือยังเริ่มหย่อนแล้วก็ดึงกลับมา
ค่ะ
ฉะนั้นคอร์สของเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคอร์สแรกๆที่ลักษณะเป็นการจับมือเขียนเลยนะครับไม่ได้บอกว่าเขียนกอไก่แบบไหนคุณลากกอไก่ขึ้นไปแล้วมีจะงอยแล้วก็โค้งแล้วก็ลากลงอันนั้นบอกเขาแต่ว่านี่ตอนเราจะจับมือเขียนเลยครับแล้วก็ถ้าจับมือเขียนแล้วกลับไปฝึกที่บ้านเขาก็จะเขียนได้ครับ
อืม อืมค่ะให้อาจารย์บอกสักนิดนึงได้ไหมคะว่าสำหรับอีตัว Operation Manual เนี่ยมันมีความสำคัญในการทำธุรกิจยังไงบ้างคะอาจารย์
Operation Manual ก็จะเป็นตัวบอกว่าอย่างแรกเลยนะครับบอกว่าwhat อันนี้หมายถึงว่าอาหารเราสินค้าของเราบริการเราเป็นบริการแบบไหน เป็นบริการแบบไหนอันต่อมา how จะได้สินค้าตรงเนี้ยจะได้บริการแบบเนี้ย มันทำยังไง
อืม
how to สุดท้าย
ค่ะ
แม่สุดท้ายอันที่3หลังจาก how to ก็จะเป็น why why ก็คือหมายว่า
ค่ะ
ทำไมต้องทำแบบนี้ เราจะต้องทำตามขั้นตอนแบบไหนเป็นแบบ
อืม
automatic ที่ผมว่านะครับมีขั้นตอน1
ค่ะ
2 3 4 5พนักงานจะละขั้นตอนไม่ได้ ก็จะเป็นมีการเช็คขั้นตอนว่าถ้าได้ทำตามขั้นตอนนี้สิ่งมันก็อาหารออกมาก็จะได้มาตรฐาน
อืม อืม อืม
สุดท้ายเราเรียกว่า evaluation หลังจาก what คือทำยังมันคืออะไรหน้าตาของมาตรฐานคืออะไรทำยังไงแล้วทำไมถึงทำงั้นสุดท้าย evaluation ก็คือ manual ในการตรวจสอบทั้งหมด
อืม
ว่ามาตรฐานเราสินค้าเราเป็นอะไรตัวนี้ก็ต้องอยู่ที่เจ้าของแบรนด์ว่า
อืม
เดี๋ยวไม่ต้องจะอย่างเช่นสมมติว่าผัดไทยหนึ่งจาน เขาจะต้องมี
ค่ะ
evaluation ว่าผัดไทยเสร็จแล้วเมื่อเราใส่ถุงหรือใส่ห่อผัดไทยส่วนมากจะไม่ใส่ถุงเพราะมันร้อนนะครับใส่ห่อเสร็จแล้วมีใบตองเมื่อห่อแล้วดูว่าภายใน5นาทีน้ำมันเยิ้มไหม
ค่ะ
สังเกตดูครับผมผัดไทยที่ผมไม่ได้ว่าใครประมาณอย่างน้อยผมว่าเกินครึ่งอ่ะที่พอใส่เสร็จแล้วพอมาถึงบ้านเราเนี่ยน้ำมันนองเต็มเคยเห็นไหมฮะ
ค่ะอาจารย์
น้ำมันนองเต็มออกมาในถุงเลยในถ้าใส่ถุงหิ้วมาถุงก๊อบแก๊บมันก็จะน้ำมันลอยเต็มถุงนะครับตรงนั้นนะกลับมาดูว่ามาตรฐานเนี่ยเขาทำได้ไหมหรือว่าขึ้นอยู่กับคนผัดนึกจะจิ้มน้ำมันก็จิ้ม
อืม
น้ำมันแล้วก็ผัดเข้าไปน้ำมันใกล้จะติดกระทะก็ผัดน้ำมัน ผัดเอาน้ำมันใส่ทีนี้มันจะมาตรฐานมันจะไม่ได้ผมจะสังเกตตลอดนะร้านไหนที่ซื้อมาแล้วไม่มีน้ำมันหยดหยดขอบของที่ห่อนะครับนั่นคือซื้อกี่ครั้งเนี่ยร้านนี้จะไม่มันเราก็จะเห็นภาพ ว่านี่คือมาตรฐานนี่คือระบบที่ให้
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะคือถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นคู่มือในการทำธุรกิจนั่นเองถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับคู่มือ
ก็ในคอร์สนี้เนี่ยอาจารย์จะจับมือทำแล้วก็แบบว่าแต่ละคนที่มาเรียนเนี่ยก็จะได้ Operation Manual ของแต่ละธุรกิจกันไปแบบว่าสดๆกันเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับคือของเขาเองเลยครับคือ manual ที่ในตลาดที่มีอยู่บางทีเนี่ย
ค่ะเป็นของเขาเองมาเลย
เขาใช้ manual ของบริษัทอินเตอร์มาก๊อปปี้
ค่ะ
เอาของอินเตอร์มาแล้วมันลบออกแล้วก็ใส่ของเราเข้าไปผมเคยเจอเห็นนะหลายแบรนด์บางแบรนด์นี่ยกตัวอย่างเลยแบรนด์ร้านกาแฟ เขาเอาของแบรนด์ยักษ์ใหญ่อะยักษ์เขียวเอายักษ์เขียวมาแล้วก็ลบบางส่วนออกแล้วก็ใส่เข้าไปแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
ของเราทำไม่เหมือนกับยักษ์เขียว
อืม
ฉะนั้นกาแฟที่เราชงเนี่ยมันจะต่างกันแล้วก็ระบบข้างในก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นพอเวลาเขียน manual พวกเนี่ยผมพยายามจะให้เขียนจากตัวเขาเองคุณทำแบบไหนวัฒนธรรมคุณทำแบบไหนทำของคุณเลยเขียนตามของคุณเลยฉะนั้นไม่ต้องไปก๊อปปี้
ค่ะ อืม อืม
ไปเอา manual คนอื่นมาแล้วก็มาลบเขียนใหม่ผมส่วนตัวแล้วไม่สนับสนุนครับ
อืม
อยากให้คนที่มาเรียนกับเราแล้วก็เขียน manual ด้วยตัวเองแล้วเขาจะรู้เลยครับว่าโอ้
อืม
สิ่งที่เขาเขียนเนี่ยมันคือวัฒนธรรมของเขาวัฒนธรรมที่ทำให้เกิดแบรนด์ของเขาแล้วสามารถสื่อสารขายได้ด้วยตัวของเขาเองครับ ตัวนี้จะชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะชัดเจนมากๆเลยนะคะท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์ช่วยฝากหลักสูตรเชิญชวนคนมาเรียนสักนิดนึงสำหรับ Chain Store Management and Franchise System ค่ะอาจารย์ค่ะเชิญชวนเลยค่ะ
ครับ ครับก็ขอเรียนเชิญ SME ทุกท่านนะครับผมว่านี่เป็นโอกาสที่พอได้คุยกับทาง SME ชี้ช่องรวยก็มองว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่หายากในประเทศไทยนะครับที่เป็นองค์ความรู้จริงๆนะครับแล้วก็เราจะสร้าง ผมมีความคิดว่าจะเน้นผู้ประกอบการ SME ให้โตขึ้นมาในระดับเชนแต่เชนเล็กๆก็ได้จากเชนเล็กๆแล้วอย่าเพิ่งไปขายแฟรนไชส์เมื่อเชนแข็งเสร็จแล้วไปขายแฟรนไชส์ ท่านก็จะโตอย่าง
ค่ะ
โตแล้วแตกเป็นสาขารวมกันมาเป็นโตอีกไม่ว่าจะลงเราเองจะแฟรนไชส์กี่เจ้าตรงนี้จะช่วยท่านได้ อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอย่างร้าน บะหมี่เกี๊ยวเห็นไหมครับตอนนี้เป็นพันสาขานะครับ ผู้ชื่อก็ได้ว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยวอย่างเงี้ย ผมว่าทุกคนทำได้
ค่ะ
และทำได้ด้วยระบบ แล้วก็ทุนถ้าเบิดถึงจุดแล้วจะมีคนมาลงทุนให้ท่านเองครับถ้าแบรนด์ท่านแข็งทุกคนอยากซื้อแฟรนไชส์จากท่านอยากซื้อระบบจากท่านแล้วก็แบรนด์เราก็จะโตมันจะกลายเป็นแบรนด์ที่สุดจะกลายเป็นมรดกสู่ลูกหลานได้นะครับ
ค่ะ
ในเมืองนอกนี่เป็นมรดกหลายสิบปีมาแล้วเราสร้างบ้างครับผมอยากให้เมืองไทยได้เกิดอย่างนี้บ้างครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
เดินเชิญชวนนะครับเชิญทุกท่าน
ต้องไม่พลาดเลยนะคะ หลักสูตร Chain Stone Management and Franchise System นะคะ by ดร.วิชัยเจริญธรรมานนท์วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ในการทำธุรกิจให้กับ Live ชี้ช่องรวยของเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์ขา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะและสำหรับเจ้าของธุรกิจท่านใดที่สนใจนะคะในหลักสูตรนี้นะคะสำหรับ Chain Stone Management and Franchise System นะคะเราก็เรียนทั้งหมดนะคะ4สัปดาห์นะคะโดยถ้าสำเร็จหลักสูตรแล้วเนี่ยนะคะคุณก็จะได้ใบจบหลักสูตรนะคะรวมไปถึง Operation Manual เฉพาะธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะก็สำหรับใครสนใจเนี่ยก็สมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยนะคะวันจบหลักสูตรเนี่ยเราก็จะให้ทุกธุรกิจเนี่ย showcase เพื่อเป็นต้นแบบธุรกิจที่ได้รับมาตรฐานนะคะผ่านรายการนะคะ Smart Service นะคะที่ออกอากาศทาง True Vision 49 ทางช่อง Smart SME ของเรานี่เองค่ะต้องบอกว่าเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 094-915-4624 นะคะเรารับเพียง 20 ธุรกิจเท่านั้นค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะชี้ช่องรวย Live ของเรานะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามแล้วก็อยากที่จะไม่พลาดการทำธุรกิจเรื่องราวการทำธุรกิจหรือว่าอาชีพดีๆนะคะก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ